ตั้งแต่มาอยู่ป่านี่ จากขาวๆ ก็ดำดำเลยนะ <laughs> ตอนนี้กำลังจะพาเณรน้อยเดินบิณฑบาต ตื่นมาตอนเช้าๆ นะ ทำกิจวัตรประจำวันเสร็จ ย่างขึ้นแล้วบาดนี้ ไปแล้วพุ้น นิดหน่อย ปวดขาบ่น้อ ปวดบ่ขานั่น จั่งซี้แหละแม่ออกเอ้ย พ่อออกเอ้ย วิถีชีวิตพระดอย อยู่เพื่อสร้างคุณงามความดีให้กับพระศาสนา บ่ได้อยู่เพื่อสร้างแนว มันสิเป็นแนวเชิดหู เชิดหน้าเชิดตา ที่เป็นสิ่งจอมปลอม ให้กับเจ้าของ ใช้ชีวิตเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไป อยู่ก็อยู่ส่ำนี่แหละ อยู่กลางหุบเขาลำเนาไพร ผู้ใดสิมาเฮ็ดมาสร้างซอยก็มาเด้อ นะ มาเริ่มต้นสร้างคุณงามความดี สร้างบารมีนำกัน บารมีเกิดจากความเพียรพยายาม ความอดทนอดกลั้นเนี่ย บารมีบ่ได้เกิดจากการพอกพูนลาภยศสรรเสริญเนี่ย มันเกิดจากการสั่งสมคุณงามความดีที่อยู่ภายในเนี่ย มาใช้ชีวิตแบบนี้ก็หลีกเลี่ยงความวุ่นวาย เณรน้อยไปแล้วพุ้น รีบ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  เก่งกว่าครูบาอาจารย์อีก วิว อะตี ตี ดีแม่ เสียงตีระฆัง เมื่อย <laughs> อีก 3 กิโล สามหน่วยภู อยากเฮ็ดอยากสร้างนี่แม่ออก พ่อออก ผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างนำกัน เฟซมาหาอาตมาโลด คิดว่าอยากเฮ็ดกุฏิไว้จักหลัง สร้างพระพุทธรูปใหญ่ ให้อยู่ได้ไปเป็น ไว้อยู่เทิงโพน เดี๋ยวเบิ่ง ให้เพิ่นหันหน้าสู่ขุนเขาทะเลภูเขา ให้คนผ่านไปผ่านมาได้สักการะบูชา ผู้ใดมีกำลังศรัทธาก็มาซ่อยกันนะเด้อ นะ อาตมามาก็บ่มีกำลังทรัพย์อิหยังมาดอก มีแต่กำลังใจ เอาใจนี่ละสู้ อยากพัฒนาให้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินธรรมนะ อยากพัฒนาแผ่นดินนี้ให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง บ้านเพิ่น เมืองเพิ่น ยังบ่เข้าใจพระพุทธศาสนา หลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าปานใด มาซ่อยกันเด้อ ผู้ใดได้รับยินรับฟังก็ได้ คันเข้ามาเบิ่ง ก็ติดต่อมายังเพจนะ เฟซไลน์อาตมานี่แหละ บางคนอาจจะว่า โอ้ย พระป่าอิหยัง ยังเล่นเฟซเล่นไลน์ มันก็มีแน่ล่ะ อาตมาก็เกิดในเมืองพุ้นล่ะนะ ปลีกวิเวกแสวงหาความเป็นสัปปายะ ความหลุดพ้นคือกัน พระพุทธเจ้าก็เป็นลูกกษัตริย์พุ้นเด้ล่ะ นะ จั่งเพิ่นก็หลีกเลี่ยงความวุ่นวายคือกัน อาตมาก็คนในเมืองพุ้นล่ะ นะ สังคมในเมืองมันวุ่นวายนะ ก็มาแสวงหาความหลุดพ้น เดินตามฮอยพระพุทธเจ้านะ มาแล้วมาเห็นละสภาพเนาะ นะ เขานับถือผีอยู่ทางพี้ซะส่วนมาก เขาไหว้ผีนำฮ่องนำไฮ่นำนานะ บ่ได้นับถือพุทธ ก็อยากให้พระพุทธศาสนาปักนะ ยืนหลักปักเลนลงอยู่หม่องนี้ ฉะนั้นแล้ว ญาติโยมผู้ได้ยินได้ฟังก็ขอเรียนเชิญเจริญพร มาซอยกัน มีกุศลศรัทธาแรงกล้ากัน ยิงตรงมาเลยทั้งเฟซทั้งไลน์นี่แหละนะ ทั้งเฟซนี่แหละ ไลน์บ่อันปานใดดอกนะ มาไปนิดหน่อยนะ มากำลังย่างภูขึ้นมานะ เอาซะละ ออกไม่ออกก็ได้ <laughs> ไปบิณฑบาตก่อน จั่งว่ากัน เจริญพร